สวัสดีครับท่านพี่วีระ
อืม นี่ไง นี่ไง
นักบุญแห่งล้านนาสยาม
ผม อืม
พี่
เสียงพูดมันไม่ชัด เลยฟังไม่ได้ศัพท์
เอาใหม่ นี่ผมก็เอาใหม่อีก เพราะว่าต้องลองไปเรื่อย แต่คราวนี้น่าจะดีพี่ เพราะ
คือประเด็นเนี่ยมันเหมือนอริยสัจสี่เลยนะ
ครับท่าน
ปัญหาคือเสียงพูดคนหนึ่งชัดคนหนึ่งไม่ชัด
ครับ
นะ
แต่วันนี้น่าจะชัดพี่
ทีนี้เราก็ทำมาทำวันนี้เราก็ทำธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์พิจารณาปัญหาใช่ไหม
ครับพี่
เสียงไม่ชัดเพราะอะไรเพราะหนึ่ง
เพราะอะไรตอนนี้ผม ลองเสียบหูฟังด้วย แล้วพอเสียบหูฟังนี่ เคยเหมือนกับชัดขึ้น เลยผมเสียบหูฟังแล้วบันทึกไปด้วย แต่เมื่อวานนี้ไม่ได้เสียบหูฟังครับ แต่
แล้วไอ้ตัวอัดเสียงเป็นตัวไหน
ก็เครื่องเดียวกันกับที่คุยกับพี่นี่แหละ
อ้าวแล้วมันอัดเสียงได้ยังไง
ก็กดตัวบันทึกนี่ตรงกดวิดีโอนะพี่
อ๋อ
แต่บางทีนี่ผมก็ใช้คนละเครื่อง แต่เครื่องเดียวกันนี่
อืม
ก็ทดลองผมก็ยังไม่ชัดเจนว่าผมทำแบบไหนจะชัดเจน เพราะว่าทำแต่ละครั้งบางทีก็ชัดเจน บางทีก็ไม่ชัดเจน อยู่อย่างเงี้ยพี่
ประเด็นเนี่ยที่เราคุยกันอยู่เนี่ยเป็นโทรศัพท์ เครื่องหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วไอ้ตัวที่อัดเสียงนั่นน่ะเป็นอีกเครื่องหนึ่งใช่ไหม
เคยทำแบบนั้นแต่วันนี้เป็นเครื่องเดียวกันครับ
เออไอ้เครื่องเดียวกันนี่ผมก็ยังไม่เคยทำ
แต่ตอนนี้ทำเครื่องเดียวกันอยู่
มันอัดอย่างไง
แต่ผมคิดว่า
มันอัด
จะลองว่า จะชัดเจน แต่บางเครื่องเครื่องเดียวกันแล้วไม่มีเสียงพี่
อ่า
บางที
เครื่องเดียวกัน
แล้วเปิดออกมาแล้วไม่มีเสียง
มันไม่น่าจะอัด มัน
แต่ในนี้
มันไม่น่าจะอัดได้เครื่องเดียวกัน
Redmi 14นี่เครื่องเดียวกันผมใช้อยู่ แต่แล้วก็ซัมซุงเคยใช้เคยชัดเจนพี่ซัมซุง8อะซัมซุงที่ตกรุ่นไปแล้วนะ
อืม
แต่ตอนนี้ที่ผมไม่ได้ใช้ซัมซุงเป็นเพราะว่า
อืม
เขาบอกว่าเครื่องนี้ดีเครื่องนี้ดีก็เลยเชื่อเขา เพราะว่า
อืม
ลูกเขยเขาเป็นคนเลือกให้ ลูกสาวเขา จัดการให้ไป เมื่อต้นปี
เนี่ย ตัวอัดมันบอกว่าอัดไม่ได้ขณะโทรมันว่าอย่างนี้
ขับเป็นบางตัวพี่ ของพี่ใช้เครื่องอะไรชื่ออะไรครับ
อืม ก็ซัมซุง
เอ๊ะแต่ซัมซุงนี่ผมเคยใช้ราบรื่นดีนะพี่
ตัวมันคุยกันและอัดด้วยนี่ไม่น่าได้
อาใช่
ขนาดผมใช้โปรแกรมบันทึก
ใช่แต่ก็เป็นบางทีแต่ตอนนี้ผมใช้ Redmi 14อะพี่ Redmi 14
24 อืม
Redmi 14 Redmi 14ก็ชื่ออะไร ผมก็ เพราะว่าถ้าไปกดดูแล้วก็ สิ่งที่กำลังบันทึกอยู่นี่จะหายไปก็เลยตอนนี้ไม่ต้องดูนึกไม่ออกก็ไม่ต้องนึก <chuckles>
อืม
ใช่ไหมพี่ นึกไม่ออกก็ยังไม่ต้องนึกอะเดี๋ยวว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกอัดเมื่อไรเดี๋ยวค่อยดูแล้วก็เดี๋ยว ค่อยบอกกันก็ได้ไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมพี่
ถ้าใช้คนละเครื่องเนี่ย ก็
จะ
เอาไอ้ตัวอัดเนี่ย
มาใกล้กันนะครับ
ไปใกล้เสียง
ใช่ใช่ใช่
ใกล้เสียง
ครับพี่
คนพูดอืม
แต่ตอนนี้ผมกำลัง ใช้เครื่องเดียวกันอยู่ ก็น่าจะดีอยู่ครับพี่
เออ เครื่องเดียวกันอยู่นี่ไม่น่าอัดได้เนาะแปลกดี
ครับครับ
อืม
อืมก็ คือไม่ลดละความพยายามเพราะพี่วีระบอกยังไม่สุดปัญญา ผมก็เลยเอาอีก
ใช
ลองดูใหม่
่ ก็เอาหลักอริยสัจสี่นั้นไปแก้ปัญหามันเป็นอย่างนี้
ก็ผม <chuckles>
และอะไรคือเหตุของปัญหา
ก็ ทีแรกผมว่าสุดปัญญาแล้ว พี่บอกยังไม่สุด <chuckles> ผมก็เลยเชื่อพี่ผมก็เลยลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ไม่สุดหรอกมันต้องทำได้ทำไมจะทำไม่ได้
ต้องทำได้ครับพี่
อืม
แต่วันนี้ผมมั่นใจว่าจะต้องทำได้ เป็นงั้นครับ
อันนี้ใช้เครื่องเดียวกันอัดเดี๋ยวลองดูผลเนาะ
ใช่ครับ
เออลองดูผลว่าจะเป็นยังไง
ครับพี่
มันน่าเสียดายบางครั้งการสนทนาก็มีเนื้อหา
ใช่
ที่ดีมาก
ไม่ก็เสียดาย
นะฟังเป็นธรรมะ
เหมือน
อืม
เหมือนออกรถสิบล้อมาให้ลูกน้องขับไป แต่ขับบรรทุกสินค้าไปเต็มคันเลยพอขึ้นเขาที่ดันไปตกเหวเสียได้ก็เสียดายทั้งสินค้าเสียดายทั้งรถ <chuckles> ใช่ไหมพี่เขาเป็นกันอย่างนั้นก็เยอะนะพี่
อืมอืม อืม
แต่ของเรา ก็อย่างงี้อะพี่ พี่จำได้ไหมที่ว่า ยานอวกาศที่ ขึ้น ที่เขาลงทุนสร้างขึ้นมา 70,000 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐอะ ขึ้นไปได้7 นาทีแล้วก็ระเบิดอะ
อืม
จำได้ไหม
เคยเห็นเคยเห็น
ใช่ๆก็ผมคิดว่าการลงทุนก็ไม่น้อยแต่เขาลองแล้ว
ครับ
เขาพลาดไปแล้วพังไปแล้วเขาก็ทำใหม่เขายังไม่หยุดกันเลย ใช่ไหมพี่
เนี่ยภาพที่ผมเห็นนะ ตอนเนี้ยโทรศัพท์สองเครื่องเนี่ยคุยกันอยู่
ครับ
เมื่อต้องการบันทึกก็เอาโทรศัพท์ตัวที่สามเนี่ย
ใช่
มาไว้ระหว่างกลาง
ครับ
ระหว่างกลางนะเพราะตอนนี้เราคุยเนี่ยเรามีโทรศัพท์อยู่ข้างหน้าใช่ไหม
อืม
และก็เสียงพูดของผู้ที่เป็นคู่โต้ตอบก็จะเอาดังออกมาจากโทรศัพท์
ครับ
เอ๊ะถ้าเราเอาเครื่องอัดมาไว้ตรงกลางเนี่ยมันก็จะรับเสียงได้ทั้งสองฝ่ายใช่ไหม
ครับใช่ครับพี่
ทั้งเสียงผู้พูด ฝ่ายหนึ่งกับเสียงผู้พูดอีกฝ่ายหนึ่งที่ผ่านโทรศัพท์
ครับพี่
มันก็น่าจะชัด
อืม
ถ้ามันไม่ชัดเนี่ยวิเคราะห์ก็คือว่า ไมค์ตัวอัดเนี่ยมันไปเอาเสียงของ คนพูด คนพูดโทรศัพท์ แต่ไม่ได้เอาเสียงของคู่สนทนา ที่มันผ่าน ออกมาทางโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งใช่ไหม
ครับ
มันไม่เอาเสียงนั้นแสดงว่าไมค์เนี่ยไปอยู่ทางปากคนพูด มากกว่าไปอยู่ทางโทรศัพท์ที่มัน
แต่การบันทึกครั้งนี้น่าจะสำเร็จ
ออกเสียงของคน ฝ่ายหนึ่ง
เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวก็อีกประมาณสัก20
อืม
นาทีเดี๋ยว ผมก็จะส่งให้พี่เพราะตอนนี้ผมก็จะเอาเข้าไปโหลดอย่างนั้นตอนนี้คุยกันแค่นี้ก่อนนะพี่นะ
อืม ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ